สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่เพียงน้องสายน้องลงบสุขสุขคนนะครับเพื่อนเพื่อนน้องสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนเพื่อนในช่วงยามมื้อเช้านะครับผมเฮากับสิมาแต่เช้าจักหน่อยนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับผมกับวันที่30แล้วนะครับเนาะวันสุดท้ายของเดือนนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมไกลมือไกลเว้นแล้วนะครับสลากของเฮานะครับผมเฮาก็ได้ สรุปฟันธงให้เพื่อนๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขของเฮาแต่ว่าในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเก็บตกจักน้อยนะครับเพื่อนๆเนาะก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับสำหรับเลขล่างนะครับเนาะเพราะว่าเลขล่างนะครับผมในสูตรนี้นะครับเนาะก็เป็นหลักหน่วยล่าง3ตัวนะครับเนาะนี่นะครับหลักหน่วยล่าง3ตัวเดินมาทั้งหมด15งวดนะครับเพื่อนๆโอ้เดินมายาวซะเหลือเกินนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่นะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเส้นทางการเดินของตัวเลขเนาะนะครับผมเฮากะสิประมวลผลแบบนี้เลยนะครับเนาะประมวลผลแบบเฮากะสิบ่เขียนนะครับเราจะมาเขียนตัวเลขเฮาสิเอาบวกค่านี้เลยนะครับเอาค่าในผลการออกสลากนี้เลยนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิไปทีละงวดละงวดละงวดนะครับเนาะพูดคุยกับเพื่อนๆไปนะครับผมสำหรับกาขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะครับผมในเมื่อวานนี้นะครับเนาะก็เลขเล่าของเฮานะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมก็ออกไปที่88พะนะเบิดโทนะครับเพื่อนๆเนาะโพดโพนะครับเนาะนะครับผมเลขออกไปที่ เอียงล่ะ985 288นะครับเนาะสำหรับเลขเล่าของเฮาในเมื่อวานนี้นะครับเนาะนะครับผมเฮากะให้เพื่อนๆ ไปที่วิ่ง8นะครับเนาะนะครับผมเลขออกไปที่นะครับเนาะ9 8 5 2 8 8นะครับวิ่ง8ก็ไปที่บนนะครับเนาะไปที่บนนะครับเนาะนะครับไปที่บนนะครับเนาะ8 8นะครับเนาะนะครับไปที่คู่นี้เลย88นะครับเนาะนะครับผมในคู่88นะครับก็ไปที่คู่นี้นะครับเนาะนะวิ่ง8นะครับเนาะโอเคเข้าไปที่8นะครับเนาะแล้วก็คู่เด่นของเขานะครับเนาะ88ไปที่บนนะครับเนาะไปที่บน88นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเฮากับฟันธงให้เพื่อนๆไปนะครับเนาะนะครับ87นะครับเนาะเราฟันธงให้เพื่อนๆไปที่87นะครับเนาะ เลขมันออก88นะครับเนาะ88นะครับเนาะ88นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับนี่นะครับเนาะเฮาการเน้นในเพื่อนๆไปตัวที่ติด8นะครับก็คือ87 88 98 08นะครับเนาะ4คู่นี้นะครับเท่านั้นนะครับเนาะ4คู่นี้นะครับผมแล้วก็กลับพร้อมกับที่เป็น8คู่กับที่บ่หลายนะครับเนาะนะครับผมเข้ากันให้วิ่ง8นะครับไปที่ตัวนี้เลยนะครับออกไปที่88นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ88นะครับ288นะครับเนาะนะครับผลการออกสลากนะครับสำหรับล่างออก52นะครับล่างออก52แต่ว่า อันที่เว็บที่แอดใส่อยู่นั่นนะครับเนาะตัวนี้จะเป็น2ตัวล่าง ตัวนี้จะเป็น3ตัวบนนะครับตัวกลางนี้ไม่ใช่นะครับเนาะนะครับถ้าทั่วไปก็จะเป็น52นะครับสำหรับของแอดก็จะเป็น98นะครับเนาะจะเป็น98นะครับสำหรับของแอดนะครับเนาะก็จะถูกบนล่างนะครับเนาะถูกบนล่าง98นะครับ98แล้วก็88นี่นะครับเนาะมันออกไปที่98แล้วก็88ถูกบนถูกล่างนะครับแล้วก็วิ่งด้วยนะครับเนาะนะครับสำหรับเลข แต่ละเว็บก็บ่คือกันนะครับเนาะทั่วไปก็จะเป็น52นะครับแต่ว่าสำหรับของแอดเป็น98สำหรับล่างนะครับเนาะแล้วก็บนก็จะเป็น88นะครับ288ตัวเดียวกันนะครับเนาะสำหรับเลขเล่าในเมื่อวานนี้นะครับผมก็ยินดีครับเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับก็ถูกทั้งบนทั้งล่างถูกทั้งวิ่งนะครับเนาะเอานะครับเต็มคันเลยนะครับเนาะ <laughs> เต็มคันเลยนะครับในงวดนี้เอานะครับผมในงวดต่อไปเฮากันยังว่ากันนะครับเอาในงวดที่ผ่านมาก็ยังใส่เงินบอลเบิร์ดอยู่นะครับเนาะยังใช้ไม่หมดเลย55นี่ยังใช้ไม่หมด88มาอีกแล้วนะครับเนาะโอ้บานเบอะเลยนะครับเนาะบานเลยนะครับ2งวดติดต่อกันนะครับแล้วก็บ่เป็น2งวดติดต่อกันโอ้ยหลายงวดแล้ว3 4 5งวดแล้วนะครับเนาะเอานะครับผมก็ยินดีนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผมเอากับ รับทรัพย์กันไปนะครับเนาะสำหรับเลขเล่าของเฮานะครับเนาะแม่นยังจับวางเลยนะครับโอ้ยพ่อบันตาเห็นในรถนะครับเลขไทยเขาเป็นแนวนี้นะครับเนาะเอาเฮาก็เฮ็ดให้เพื่อนๆไปแล้วล่ะสำหรับสูตรง่ายๆคือเล่ามีบ่ว่าซั่นว่านะครับให้ไปแล้วเด้อว่านสูตรง่ายๆคือเล่านี่ล่ะ <laughs> นะครับแล้ววันที่นี้สำหรับตัวนี้นะครับเนาะเป็นหลักหน่วยล่างเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้เป็นหลักหน่วยล่างนะครับเพื่อนๆในตำแหน่งที่เฮาประมวลผลนะครับเฮา mark ไว้ที่เรียบร้อยนะทั้งหมด15งวดนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิประมวลผลไปพร้อมกันเพื่อนนะครับเนาะงวดที่แรกนี่นะครับหลักแสนนะครับหลักแสนบวกหลักสิบล่างนะครับนี่ครับตามที่เฮาขีดไว้เนาะบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักสิบครั้งที่2 3ครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่3มีเท่านี้นะครับเนาะตำแหน่งมีเท่านี้เฮาก็สิบวกกันไปเลยนะครับตามที่เฮา mark ไว้นี่นะครับเนาะนะครับแล้วได้เท่าไหร่บวก2บวก6เลข3ตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับ กับ0บวก0ได้0 0บวก7ได้7นะครับ7บวก1เป็น8 8บวก3เป็น1 1บวก8เป็น9ได้9นะครับเนาะได้9 9บวก2เป็น1 1บวก6เป็น7ได้9 1 7นะครับเนาะ9 1 7เลขออกไปที่71เลข1ตัวนี้ไปหลักหน่วยนะครับ ไปหลักหน่วยล่าง นะครับไปหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับ9นะครับ นี่9บวก6 9บวก0เป็น9บวก6เป็น5 5บวก0เป็น5 5บวก1นะครับ7เนาะ5บวก1เป็น6 6บวก7เป็น3นะครับ3นะครับเนาะเป็น3 3บวก2เป็น5 5บวก6เป็น1นะครับจะได้3 5 1เลขออกไปที่65นะครับ6หาเลขหาตัวนี้ไปที่ หลักหน่วย นะครับเนาะ งวดต่อมานะครับเนาะหลักแสนเลข8 8บวก1เป็น9 9บวก9เป็น8 8บวก0เป็น8 8บวก4เป็น2 2บวก9เป็น1ได้1นะครับเนาะ1 1บวก2เป็น3 3บวก6เป็น9นะครับเนาะนะครับแล้วก็เลขก็ออกไปที่9 9เลข9ตัวนี้นะครับไปที่หลักหน่วยเลยนะครับเนาะไปที่หลักหน่วยนะครับไปที่หลักหน่วยนะครับงวดต่อมานะครับเนาะหลักแสนก็คือเลข1นะครับ1บวก0เป็น1 1บวก3เป็น4 4บวก9เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก3เป็น7ได้7นะครับ7บวก2เป็น9นะครับ9บวก6ก็จะเป็น5นะครับเนาะได้7 9 5นะครับ7 9 5อันนี้บวก6ได้นะครับเนาะนี่นะครับตามนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เลขออกไปที่09เลข9ไปที่หลัก หน่วยล่างนะครับ นี่นะครับเนาะงวดต่อมานะครับเนาะ หลักแสนคือเลข1บวก7เป็น8 8บวก2เป็น0 0บวก1ได้1 1บวก0เป็น1 1บวก1เป็น2ได้2นะครับ2บวก2เป็น4 4บวก6เป็น0นะครับเนาะ เลขออก30เลข0ตัวนี้นะครับเนาะก็จะไปที่หลักหน่วย นี่นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมาหลักแสนคือเลข2 2บวก7เป็น9 9บวก2เป็น1 1บวก9เป็น0 0บวก8ได้8 8บวก2เป็น0ได้0นะครับ0 0บวก2ได้2นะครับเนาะนะครับ0บวก2ได้2 2บวก6เป็น8นะครับเนาะ นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะก็ไม่มานะครับเนาะไม่มานะครับหนึ่งงวดนะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับเนาะนะครับเข้ากับประมวลผลต่อไปเลยนะครับเนาะนะครับประมวลผลต่อไปเลยนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับ9นะครับบวก0นะครับเป็น9 9บวก5เป็น4นะครับ4บวก7เป็น1 1บวก4เป็น5 5บวก7เป็น2นะครับได้2นะครับ ได้2นะครับ2บวก2ก็จะเป็น4นะครับ4บวก6เป็น0นะครับเนาะเป็น0ในงวดต่อมานี่นะครับเนาะแล้วก็เดินต่อนะครับเนาะเดินต่อนะครับเลข2ก็ไปที่ หลักหน่วยออก62นะครับเนาะหลักหน่วยออก62แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะประมวลผลต่อไปเลยหลักแสนคือเลข1นะครับ1นะครับ1บวก3เป็น4 4บวก0เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก0เป็น9ได้9นะครับเนาะได้9นะครับ9บวก2ก็จะเป็น1 1บวก6เป็น7นะครับเนาะก็จะได้9 1 7นะครับเลข1ตัวนี้ไปที่หลักหน่วยนะครับไปที่หลักหน่วยเลยนะครับเนาะไปที่หลักหน่วยนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับ2บวก5นะครับเป็น7 7บวก3เป็น0นะครับ0บวก8ได้8 8บวก0เป็น8 8บวก7เป็น5นะครับเนาะเป็น5ได้5นะครับ5บวก2ก็จะเป็น7 7บวก6เป็น3นะครับบวก2บวก6นะครับเนาะแล้วก็เลขออก6 7เลข7ตัวนี้ก็ไปที่ หลัก หน่วยล่างนะครับเนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะหลักแสนหลักแสนคือเลข4 4บวก8เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก9เป็น4 4บวก7เป็น1นะครับได้1นะครับ4บวก7เป็น1ได้1 1บวก2เป็น3 3บวก6ก็จะเป็น9นะครับได้1 3 9นะครับไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะเลข1ไปที่หลักหน่วย นะครับเนาะงวดนี้มา2ตัวนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะประมวลผลต่อไปเลย9บวก7เป็น6 6บวก8เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก7เป็น2 2บวก2เป็น4ได้4นะครับเนาะได้4นะครับ ได้4นะครับ4บวก2ก็จะเป็น6 6บวก6ก็จะเป็น2นะครับเนาะบวก2บวก6นะครับเลขออกไปที่4 6นะครับ ไปที่หลักหน่วยนะครับเลข6นะครับ หลัก10ไม่เกี่ยวนะครับเนาะหลัก10ไม่เกี่ยวนะครับเพื่อนๆหลัก10ไม่เกี่ยวเลยนะครับถอยไปนะครับเนาะถอยไปนะครับไม่เกี่ยวเลยนะครับเนาะมาทำพรื้นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับเนาะสำหรับงวดต่อมาหลักแสนไปเลยเลข3นะครับบวก1เป็น6 4 4บวก2เป็น6 6บวก9เป็น5 5บวก9เป็น4 4บวก4เป็น8 8นะครับ ได้8นะครับ8บวก2เป็น0 0บวก6ได้6บวก2บวก6นะครับ ไปที่หลักหน่วยนะครับไปที่หลักหน่วยหลัก10ไม่เกี่ยวนะครับมาทำพรื้นะครับนี่นะครับเนาะนะครับเนาะมานะครับเนาะแล้วก็งวดต่อไปนะครับตำแหน่งต่อไปหมวดต่อไปไปเลยนะครับลุยต่อเลยนะครับหน่วยล่าง3ตัวนี่นะครับงวดนี้มันจะได้เป็นตัวใดมันโพดโพพะโลพะง่ายแล้วนะครับเนาะนะครับแล้วบ้านที่นี่นะครับหลักแสนก็คือเลข7นะครับ7บวก0เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก5เป็น4 4บวก6เป็น0 0บวก6ได้6นะครับ6นะครับได้6นะครับเนาะ นะครับ6นะครับบวก0 6 6บวก2เป็น8นะครับ8บวก6เป็น4นะครับเนาะ บวก2บวก6นะครับ8 6บวก2เป็น8 8บวก6เป็น4นะครับแล้วก็ไปที่หลักหน่วยหลัก10ไม่เกี่ยวนะครับนี่นะครับเนาะไปที่หลักหน่วยมาทำพรื้นะครับเนาะนี่นะครับเนาะไปที่เลข4เลยนะครับเนาะงวดต่อมานะครับนี่งวดต่อมานะครับหลักแสนคือเลข9นะครับเนาะ9บวก4เป็น5 5บวก5บวก6ไอ้9บวก4เป็น5ดิ9บวก9บวก4เป็น3 3บวก6เป็น9 9บวก8เป็น7 7บวก8เป็น5 5บวก0ก็เป็น5นะครับเป็น5นะครับเนาะเป็น5นะครับ5บวก2ก็จะเป็น7นะครับเนาะ7บวก6ก็จะเป็น3 นี่นะครับเนาะเป็น3แล้วบานที่นี่นะครับเนาะ มันก็จะ เลข3ไปที่หลักหน่วย นะครับ นี่นะครับเนาะไปที่หลักหน่วยตัวนี้นะครับบวก2บวก6นะครับบวก2บวก6นะครับนี่นะครับเนาะนะครับ แล้วบานที่นี่งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับงวดล่าสุดนี่ได้ไปที่ตัวใดนะครับเดี๋ยวเราสิประมวลผลตัวนี้เนาะหลักแสนคือเลข7นะครับ7บวก5เป็น2 2บวก1เป็น3นะครับ3บวก3เป็น6 6บวก9เป็น5นะครับ6บวก9เป็น5เนาะ5บวก9เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก6ก็จะเป็น2นะครับนี่นะครับเนาะ ได้ไปที่เลข4ไปที่หลัก หน่วยล่าง นะครับเพื่อนเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเฮากาสิประมวลผลไปเลยที่ใดเป็นตัวใดนะครับเนาะประมวลผลไปเลยนะครับ5บวก9เป็น4 4บวก0เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก8เป็น6นะครับ6บวก2ก็จะเป็น8นะครับ8บวก6ก็จะเป็น4นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับที่เรานำเสนอเพื่อนๆกระเพาะแบบนี้เพราะว่าเป็นอย่างที่มันเป็น6 8 4ในหลักหน่วยของเรามี4กับ2นะครับที่เราจับให้เพื่อนไปตัวที่รอดจากการดับนะครับได้4กับ2นะครับ4กับ2 2ตัวนะครับตัวที่รอดนะครับเนาะในหลักหน่วยนะครับเนาะในหลักหน่วยตัวที่รอดนะครับที่เราได้จับให้เพื่อนๆไปนะครับในเลขกลางนะครับก็คือนี่ไงครับเนาะ นี่นะครับที่เราจับให้เพื่อนๆไปก็คือตัวนี้นะครับเนาะคือเลขดับนี่นะครับเนาะเหลือ2กับ4นี่ระวังนะครับนี่นะครับ4 2กับ2 4นี่นะครับเนาะ นี่นะครับ2 4 4 2นะครับเนาะเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆ กลับไปเนี่ยเด้อกลับไปแน่นะครับ4 2แล้วก็2 4นะครับเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วนะครับเนาะนี่นะครับ กลับไว้น้ำแน่เด้อเพื่อนๆนะซื้อเลขว่ากลับตับแตกนะครับ นี่นะครับเนาะเพราะว่ามันเป็น4นั่นเองนะครับมันไม่มี2มันมีแต่4นะครับ เพื่อนๆ กลับไปแน่นะครับ เหลือ4ตัวเดียวบานที่นี่นะครับเหลือ4ตัวเดียวเด้อมาหอดบานนี้นี่4ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันจะลอยหลังนะครับแต่อย่างไรก็ดีเฮากับมีตัวกลับความเรียบร้อยนะครับเนาะเพราะว่าในเลขตัวนี้มันเหลืออยู่2ตัวนี้นะครับในสูตรหลักหน่วยนะครับในสูตรหลักหน่วยล่างนั้นเทียบชนมาแล้วไม่มีเลข4นะครับถ้าไม่มีเลข4นะครับบังเอิญนะครับหรือนะครับบางที่มันอาจจะหลุดได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องกันไว้นะครับนี่นะครับเนาะถ้านะครับเนาะในหลักหน่วยตัวนี้นะครับเนาะถ้ามันเป็น2ตัวนะครับถ้าชน2ตัวมันจะมี4นะครับนี่คือ4นะครับ4มันจะมีอยู่2ตัวนะครับ นี่นะครับ4นะครับมันจะมี2ตัวคือถ้ามันหลุดไปสูตรหนึ่งแล้วเลขของเราก็จะไม่ถูกนะครับ ถ้ามันหลุดสูตรหนึ่งนะครับถ้ามันผ้าโมหลุดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเนาะก็ยังไม่ 100% เพราะฉะนั้นนะครับมีโอกาสแต่ว่าในสูตรนี้นะครับเนาะมันเดินดีนะครับเดินดีแต่มีสะดุดอยู่แต่ขันเฮาสินับสถิตินะครับมันเกิน5 6งวด7งวดไปแล้วนะครับในตัวนี้นี่นะครับเนาะนี่ครับตั้งแต่หลุดนี่ตั้งแต่งวดนี้นะครับงวด16นะครับงวด16หรือเฮาบวกผิดบ่ผิดนะครับไม่ผิดนะครับเนาะ1 2บวก7เป็น9 9บวก2เป็น1นะครับ1บวก9เป็น0 0บวก8ได้8 8บวก2ก็จะเป็น0นะครับเนาะ นะครับ ตัวนี้มัน202นะครับเนาะ202นะครับพ่อต้องตรวจสอบนะครับตรวจสอบสักนิดหนึ่งนะครับบางที่เขาอาจจะเขียนผลประกาศรางวัลผิดนะครับงวดที่ออกนะครับ30นะครับ ก็ถูกต้องนะครับเนาะถูกต้องนี่นะครับ202ถูกต้องนะครับ202แล้วก็874 202 874ถูกต้องนะครับถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ถือว่าหลุดไปนะครับ1งวดเท่านั้นนะครับเนาะทั้งหมดนี่นะครับเนาะนี่นะครับ1นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับงวดที่6นี่หลุดแล้วก็เดิน7 8 9 10 11 12นะครับ12แล้วก็13นะครับ13 14 15 15งวดนี้งวดที่16นะครับงวดที่16นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับเลข684นะครับได้ออกมาเป็น3ตัวนี้สำหรับหน่วยล่าง3ตัวนะครับหน่วยล่าง3ตัวนะครับนี่นะครับเนาะนะครับผมมันเดินมาแบบนี้นะครับงวดนี้ได้4นะครับเนาะอาจจะเป็น2 4นะครับแต่ว่า6กับ8นี่นะครับ ใน6กับ8นะครับเนาะเพื่อนๆเนาะก็ นะครับมันกระสิไปติดดับนะครับ ไปติดดับในหลักหน่วยนี่คือหลักดับหลักหน่วยนะครับเนาะสีแดงๆนี่คือตัวดับนะครับ6กับ8เหลือ4ตัวเดียวเท่านั้นกับ2เหลือ4กับ2นะครับเพราะฉะนั้น4กระสิมาชนตัวนี้นะครับชนหลักหน่วยตัวนี้หรือหลักหน่วยจะไปออกในหลัก10แต่ว่าเลขมันเคยมา2ตัวหลายงวดนะครับแต่หลักหน่วยมันก็มาทุกงวดนะครับมาหลักหน่วยทุกงวดหลัก10อาจสิมาเกี่ยมเป็นบางงวดนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะในหลัก10นะมันในหลักหน่วยล่างตัวนี้นะครับ ได้เลข3ตัวนี้เดินดีขนาดเลยนะครับเนาะแอดกะชัดเจนนะครับชัดเจนในเพื่อนๆแบบนี้เลยเพราะว่า ประมวลผลตามตำแหน่งนี้เลยนะครับเนาะตามตำแหน่งที่เรา mark นี่นะครับเนาะตามที่เฮา mark นี่นะครับ มันสิใส่ฮอดครั้งที่3ครั้งที่4บ่ได้ใส่นะครับแต่เฮาเขียนให้มันเต็มนะครับเนาะนี่ครับจะใช้ นี่นะครับคือสูตรนะครับนี่ครับสูตรนะครับเอาตามนี้เลยมันก็สิมาแบบนี้นะครับ มันจะมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ3ตัวเท่านั้นนะครับเนาะ มาถึง15งวดปุ๊ดโถนะครับเนาะ นะครับที่ไปย่านนี้ยังเอาสูตรเดียวนี่ก็พอนะครับเนาะ30คู่ก็กล้าซื้อนะครับ กล้าลงทุนกล้าจัดเลยนะครับเพราะว่า30คู่เราก็กล้านะครับเนาะเพราะว่าปกติเฮากับ30คู่อยู่แล้ว นะครับถ้าเราไปจับแต้มนะครับก็จะเลขมันชุดเดียวนี่นะมันเข่าทุกงวดนี่นะครับเนาะก็วางหลักหน่วยไปเลยก็รูดเลย30คู่แล้วก็จับแต้มมันจะได้กี่คู่เท่ากะสามารถลงทุนได้นี่นะครับเนาะในงวดนี้นะครับเอามานำเสนอเพื่อนๆแล่ๆไว้งวดหน้านะครับเนาะแล่ๆไว้งวดหน้าคือตัวนี้นะครับมันจะเป็นหลักหน่วยไหมนะครับมันจะเป็นหลักหน่วยไหมหรือมันจะหลุดนะครับมันจะเป็นหลักหน่วยหรือไม่ถ้ามันเป็นหลักหน่วยในงวดนี้งวดหน้าเซ็ตโจทย์นะครับเนาะเนี่ยครับ นี่นะครับ486นะครับ486นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะแอดกาเสียไว้เพียงสำนีนะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลขเล่านะครับเนาะแอดกา ได้ตะวิ่งนะครับเนาะเพราะว่าแอดบ่ได้ลงคูถ้าลงคูถือบนถือล่างนะครับเพราะว่าของแอดนั่นเอาถ้าตัวทั้งหนานะครับเนาะ98ก็เต็มๆเลยนะครับเนาะแล้วก็88ก็เต็มๆเลยนะครับแล้วก็วิ่ง8ก็เต็มๆเลยนะครับเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ถูกวิ่งทั้งบนทั้งล่างถูกคู่บนคู่ล่างนะครับ ในงวดเดียวเลยนี่นะครับเนาะสำหรับเลขเล่านะครับเนาะในงวดต่อไปนะครับเข้ากันมาตามต่อนะครับเพื่อนๆเนาะมาตามต่อนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานี่นะครับรับทรัพย์กันไปเต็มๆเลยนะครับเนาะในตัวนี้ นะครับก็แอดซีนั่นเนี่ยเพราะว่ามันถึกคักถึกแน่ผดนะครับถึกพดถึกโพถึกทั้งวิ่งถึกทั้งคู่นะครับเนาะถึกทั้งวิ่งทั้งคู่แต่ว่าสำหรับของแอดนี่นะครับนี่คือตัวเลขล่างนะครับ นี่ก็เลขล่างตัวนี้สำหรับแอดนะครับเนาะสำหรับแอดนะครับ นี่นะครับเนาะสำหรับแอด นะครับนี่คือเลขล่าง นะครับก็เข้าตัวนี้เลยนะครับ98เลยนะครับเนาะ นี่ก็ล่างนี่ก็ล่างนี่ก็บนนะครับนะนี่ก็วิ่ง นะครับเต็มหมดเลยนะครับถูกทั้งวิ่งบนล่างแล้วก็คู่บนคู่ล่างคู่บนคู่ล่างนะครับเนาะแต่ว่าของเพื่อนๆทั่วไปนะครับก็จะเป็น52ตัวนี้เป็นเลขล่าง นะครับเลขล่างตัวนี้บ่เข้าตั้งแต่88นะครับเลขบนนะครับแล้วก็วิ่งก็เข้าบนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับแอดนี่เข้าหมดเลยนะครับเข้าทั้งล่าง เข้าทั้งบน เข้าทั้งคู่ล่างเข้าทั้งคู่บนนะครับเอานะครับผมเอาวันจันทร์เลยวันจันทร์วันศุกร์ไหนวันศุกร์นี่มันจะพร้อมโอ้ยพร้อมเลขไทยพร้อมเลขไทย <laughs> พร้อมเลขไทยเอาวันศุกร์จังว่ากันวันศุกร์จังว่ากันนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แอดเจอไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะมาทักทายนะครับในมื้อนี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับเพื่อนๆโทรเข้ามาแอดกาต้องขอโทษเพื่อนๆเด้อบ่ค่อยได้รับสายนะครับเพราะว่า พาคุณพ่อไปหาหมอตอนประมาณ6โมงนะครับเขาอำเภอไปฮอดนะครับเนาะกลับประมาณจะ6โมงนะครับ6โมงกว่าๆนะครับกลับมาก็2ทุ่มนะครับเนาะกะขับรถโยกะบ่ได้นะครับเนาะกะบ่เลยบ่ได้รับสายเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผมเฮากะนะเมื่อนี้ตอนเช้านะครับตอนเช้าแอดกะมาลงคลิปให้ตอนนี้นะครับเนาะก็8โมงเช้านัดหมอก็นัดอีกนะครับ8โมงเช้าสิเดินทางอีกนะครับเนาะเดินทางเข้าอำเภออีกนะครับเพราะว่าไปนะครับว่าเกษียณนะครับเนาะ ก็ ไปหมอเพิ่นนัดอีกนะครับไปตรวจซ้ำอีกนะครับเนาะนะครับเอาในกระธุระปะปังนะครับเพื่อนก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยที่บ่ได้รับสายนะครับแอดก็โทรกลับอยู่นะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับทางขอนแก่นเด้อทางขอนแก่นนะครับเนาะ กะสิ ตอนว่างๆก็สิได้คุยกันอยู่ดอกนะครับสิได้คุยกันอยู่ตอนว่างๆนะครับทาง FC ทางขอนแก่นเนาะนะครับเพิ่นก็โทรมาเล่นนำดูอยู่นะครับเนาะนะครับผมเอา FC ทางนครสวรรค์เพิ่นก็โชคดีไป3งวด3งวดแล้วนะ2งวดนะ2งวด2งวด3งวดแล้วเด้นะเลขเล่าเพิ่นนะครับเอา FC ทางโคราชนะครับเนาะลง ปวดโป้นะครับเลขเล่านะครับตัวละ 50,000 <laughs> โอ้ตัวละ 50,000นะครับผมได้เงินเกือบล้านแล้วตอนนี้นะครับตั้งแต่2ก่อน 2-3 งวดมาเนี่ยก็ได้ 4-5 แสนแล้วนะครับเนาะแล้วก็3งวดติดมานี่นะครับคงจะได้ไปหลายแสนก็คงจะเฉียดล้านแล้วนะครับเนาะเพราะว่า ตั้งแต่ก่อน3งวดมานี่นะครับเนาะเพิ่นก็ได้4 แสนกว่าแล้วเกือบ5 แสนนะครับเนาะแล้วก็3งวดมานี่ก็ถือคู่งวดนะครับเนาะก็จะคงเป็น บ่ถึงล้านกันยังหน่อยละไปนะ ทางโคราชนะครับเนาะทางโคราชนะครับเอากะโชคดีกันไปนะครับสำหรับเพิ่นบอกเพิ่นสิลงทุนกับลาวหลายนะครับเพิ่นบ่ลงทุนไทยเพิ่นซื้อ5 บาท 10 บาทแต่ว่าลาวเพิ่นว่างเทละ 50,000นะครับเทละแสน <laughs> นะครับเพื่อนๆเนาะน่ากลัวนะครับเพราะว่านะครับกะสำหรับเพิ่นมั่นใจนะครับมั่นใจในหม่องที่เพิ่นลงทุนนะครับเพิ่นก็สามารถที่สิได้นะครับเนาะเอากะแล้วแต่ผู้ที่เพิ่นเคยเล่นนะครับเนาะผู้เพิ่นมั่นใจในหม่องเพิ่นเล่นเพิ่นที่เพิ่นลงทุนไปเพิ่นก็มั่นใจว่าต้องจ่ายแน่ๆนะครับโอเคก็ได้มาทุกงวดก็ยินดีนำเพิ่นนำนะครับเนาะนะครับเฮาก็บ่กล้าลงทุนหลายเพราะว่าเฮามองบ่เห็นโตนะครับเนาะมองบ่เห็นโตจะจ่ายหรือไม่เนาะถืองวดนี้สิจ่ายบ่เนาะนะครับเนาะจ่ายกูบ่เนาะ <laughs> นี่นะครับเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะมันก็เลยต้องลงทุนบ่หลายปานใดนะครับเพื่อนๆเนาะก็คอยนั่นไปนิดๆน้อยๆไปนะครับเนาะทีละ100 200ก็พอนะครับก็บ่ให้หลายนะครับเนาะนะครับผมเอากับพอประมาณนะครับเนาะเพราะว่านะครับมันมีความเสี่ยงเยอะนะครับนะครับเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้แอดเซียวไว้เพียงส่ำนี้นะครับการเพื่อนทุกคนนะครับโชคดีมีชัยไปพร้อมกันนะครับเนาะเอาปีใหม่ใกล้เข้ามาแล้วนะครับไปทุกคนโชคดีงวดนี้นะครับแตก3ตัวไปเลยนะครับเนาะบึ้มไปเลยนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ